มีกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดสตูลนะครับ ซึ่งสตูลก็เป็นแหล่งพื้นที่ของจังหวัดที่มีเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่ยังคงสมบูรณ์งดงามมากนะครับ ก็เตรียมจัดงานอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของสตูลหลังโควิดคลี่คลาย ก็คืองานรักษ์เลป่าเปิดฟ้าอันดามันสตูลครั้งที่ ยี่สิบ นะครับเขาจะจัดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งปีนี้มีผู้สนใจจากทั่วประเทศสมัครเป็นจิตอาสากว่า ห้าร้อย คนติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
หนึ่งในกิจกรรมสำคัญของจังหวัดสตูลด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวหลังโควิด สิบเก้า คลี่คลาย นั่นคือ งานรักเลป่าเปิดฟ้าอันดามันสตูลครั้งที่ ยี่สิบ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งปีนี้มีผู้สนใจจากทั่วประเทศสมัครเป็นจิตอาสากว่า ห้าร้อย คน เพื่อร่วมกันเก็บขยะตามเกาะต่างๆ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตาเพื่อให้มีความสะอาดสวยงาม เป็นการเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวในฤดูไฮซีซั่นนี้
ในฤดูมรสุมเนี่ย คลื่นลมเนี่ย จะซัด ขยะมาติดตามเกาะแก่งต่างๆนะครับ ตอนนี้พอจะเปิดฤดูท่องเที่ยวเนี่ยเท่ากับว่าเราเอง ก็นำคนไปเก็บขยะเพื่อเตรียมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ให้ได้มาท่องเที่ยวในแหล่งที่สะอาดสะอ้านนะครับก็เป็นการเตรียมฤดูท่องเที่ยวและถือว่าเป็นการรณรงค์ นะครับสร้างจิตสำนึกให้กับนักท่องเที่ยวในการดูแลรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมด้วย
การเก็บขยะที่ติดอยู่ตามเกาะต่างๆในช่วงฤดูมรสุมของจิตอาสา ปีนี้ได้กำหนดไว้ ห้า เกาะ คือเกาะไข่ เกาะอาดัง เกาะหินงาม เกาะราวี และเกาะหลีเป๊ะ บริเวณชายหาดจะมีจิตอาสาร่วมกันเก็บประมาณ สี่ร้อย คน ส่วนขยะใต้ท้องทะเลจะมีนักดำน้ำลงไปเก็บประมาณ หนึ่งร้อย คน ซึ่งทุกปีสามารถเก็บรวบรวมขึ้นมาบนฝั่งได้มากกว่า สอง ตันคาดว่าปีนี้ขยะใต้ทะเลจะมีปริมาณสะสมมาก เนื่องจากปีที่แล้วได้งดการจัดกิจกรรม เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ผมอยากจะเรียนเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับว่าสตูลจังหวัดนี้เนี่ย น่าเที่ยวมาก นะครับหลังจากที่โควิดผ่านไป มรสุมผ่านไปตอนนี้ล้างหาดล้างทรายใสสะอาดนะครับน้ำใสทรายสวยคลื่นลมก็ปลอดแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่พีค ที่น่าเที่ยวนะครับแล้วก็ทุกอย่าง เอ่อเตรียมการไว้ ต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นกันเองนะครับนักท่องเที่ยวก็ จะได้รับสัมผัสใหม่ๆนะครับผู้ประกอบการก็หลังจากที่ ปิดให้บริการมาก็ปีนี้ก็อยากจะ รองรับและก็อยากจะให้บริการนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะครับก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้ มาเที่ยวสตูลครับ
สำหรับกิจกรรมเสริมในปีนี้ คือการนำจิตอาสาสตูลสตรีทอาร์ตลงไปวาดภาพวิถีชีวิตชาวเลบนฝาผนังของบ้านเรือนชาวเลที่เกาะหลีเป๊ะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นให้ทุกคนได้ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรในท้องทะเล ก่อนส่งมอบให้กับชาวเล โดยก่อนที่จะลงไปเก็บขยะตามเกาะต่างๆ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล จะเชิญจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม เปิดฟ้าอันดามันสวรรค์สตูล เพื่อเลี้ยงต้อนรับณบริเวณหาดปากบารา อำเภอละงูในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนด้วย